สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Hangout Meet นะครับของค่าย Google นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์นะครับ Search นะครับพิมพ์คำว่า Hangout Meet Login เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคลิก จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ข้อสังเกตนะครับ ถ้าเราดู เป็นรหัส เป็นอีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่เป็น Gmail ธรรมดานะครับ ตรงนี้จะให้เราใส่โค้ดที่มีการ สำหรับในการ meeting นะครับ เพราะรหัสนี้จะใช้สำหรับในการ join meeting เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดที่เป็นของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็น @go นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างห้องได้นะครับ สร้างห้องในการที่จะ meeting ได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างการสร้างห้องนะครับ เราก็สามารถที่จะ พิมพ์รหัสนะครับ ลงไปนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์รหัสลงไปนะครับ อันนี้จะมีการเปิดหน้ากล้องแล้วก็เสียงนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับไมค์กับ ตัวกล้องที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ เราก็จะเข้ามาที่ Join Now นะครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะ Copy ต้องการที่จะให้คนที่เราต้องการประชุมเนี่ยเข้ามา Meeting ด้วยนะครับ เราก็ Copy นะครับ แล้วก็คลิกขวาไปส่งเข้าที่ในไลน์กลุ่ม นะหรือว่าในไลน์ก็แล้วแต่นะครับ ส่งรหัสตัวนี้ไปนะ โอเคนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องการที่จะนำเสนอนะครับ ให้เรา เลือกไปที่ Present Now นะครับ ในที่นี้เราต้องการที่จะ สมมติว่าผมต้องการที่จะ Present นะครับ เรื่องของ Operation and Productivity นะครับ เป็นไฟล์ PowerPoint เราสามารถที่จะคลิกไปที่ Windows นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ PowerPoint นะ แล้วก็กดแชร์ นะครับ ไฟล์ PowerPoint นี้ก็จะ ถูกส่งออกไปนะให้กับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเห็นหน้าจอนี้ได้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกที่ปุ่มด้านบนนี้นะครับ นะถ้าเกิดมีการ meeting หลาย ๆ คนก็ตรงนี้จะปรากฏมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวน ตอนนี้เมื่อเราไปที่ Presentation นะครับ สิ่งที่ปรากฏก็คือ หน้าจอนี้นะครับนะตอนนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ นำเสนอนะครับ เราก็สามารถที่จะกด นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดู ก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราทำให้จอใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะขยายตามนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เรา จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ